สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพามาทำอะไรสนุกๆนะครับ พอดีว่าอยู่ว่างๆพ่อพงษ์มาเดินหลังบ้านแล้วเห็นต้นกล้วยเนี่ยครับ พ่อพงษ์ก็เลยคิดว่าอยากจะมาทำ มาบังคับให้ต้นกล้วยนะครับ ออกเครือกลางต้นนะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆคนเคยทำไหมนะครับ แล้วเราจะทำเพื่ออะไรนะครับ ก็คือการที่เราบังคับต้นกล้วยให้มันออกเครือกลางลำต้นเนี่ย ก็เพื่อว่านะครับ คือบางคนนะครับเนี่ยปลูกต้นกล้วยแล้วต้นกล้วยมันจะต้นใหญ่ต้นสูงขึ้นไปนะครับ พอมันเป็นเครือแล้วเนี่ยเราต้องหาไม้มาค้ำใช่ไหมครับ หรือบางคนก็กลัวว่ามันล้มนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะมาช่วยนะครับ ไม่ให้ต้นกล้วยมันล้มนะครับ หรือเราไม่ต้องมาค้ำก็คือบังคับให้มันออกลำ ออกเครือกลางต้นนะครับ ซึ่งพ่อพงเองก็เคยทำมาก่อนนะครับ คือบริเวณข้างบ้านพ่อพงเนี่ยแต่ก่อนที่ปลูกบ้านใหม่ๆพ่อพงก็จะปลูกกล้วยนะครับ แล้วต้นกล้วยของพ่อพงก็จะมีแต่ต้นใหญ่ๆสูงๆนะครับ เพราะว่าปลูกใหม่ๆเนี่ยต้นกล้วยมันจะงามครับ มันจะต้นใหญ่ถ้าหลายปีไปแล้วต้นกล้วยมันก็จะตายพายนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่หลังบ้านแค่นี้ครับ ต้นกล้วยพ่อพงนะครับ คราวนี้พ่อพงก็เลยว่าจะมาลองทำนะครับ พอดีว่ามาเห็นต้นกล้วยแล้วก็เลยอยากจะทำนะครับ ลองตามพ่อพงมาดูนะครับว่าวิธีการบังคับต้นกล้วยให้ออก กลางลำต้นเรามีวิธีการทำยังไงครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูต้นกล้วยก่อนนะครับ ว่าต้นกล้วยขนาดไหนนะครับ เราถึงจะสามารถบังคับมันให้มันออกลูก ติดเครือนะครับ ออกเครือกลางลำต้นได้นะครับ เราก็มาดูครับ ต้นกล้วยหลังบ้านพ่อพงนี้จะมีอยู่2ต้นนะครับ ที่ต้นใหญ่ๆนะครับ มาดูนะครับ คือ ต้นนี้นะครับ ดูต้นนี้ใบนะครับ ใบยอดบนมันจะโค้งๆนะครับ ใบสุดท้ายอะครับ ที่มันแตกยอดอยู่ตอนนี้ มันจะโค้งๆอยู่นะครับ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่พร้อมที่จะ ออกเครือออกหัวปลีนะครับ มาดูต้นนี้ครับ ต้นที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับนี่ต้นนี้ ต้นนี้สังเกตใบนะครับ ใบที่อยู่ตรงกลางนะครับ ใบตรงกลางยอดลำต้นเลยนะครับ ต้นนี้ใบเขาเรียกว่าเป็นใบธงแล้วนะครับ คือใบมันจะตรงนะครับ มันจะมืดหน่อยนะครับ ใบก้านมันจะตรงนะครับ เขาเรียกว่าเป็นใบธงตั้งตรงโดขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ แบบนี้ก็คือมันพร้อมที่จะออกหัวปลีแล้วครับ คือต้นนี้เราสามารถทำได้นะครับ นี่ครับ ทีนี้เราก็มาหาตำแหน่งที่เราจะให้เครือมันออกนะครับหัวปลีมันโผล่ออกมากลางลำต้นนะครับเราจะให้มันออกตรงไหนฝั่งไหนเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเลือกจุดได้เลยนะครับว่าเราจะให้มันออกตรงไหนนะครับต้นนี้นะครับนี่ครับ พ่อพงก็จะให้มันออกตรงนี้นะครับ ตรงเนี่ย ครับพ่อพงได้หมายไว้แล้วครับก็คือ ความสูงนะครับจากพื้นดินนี่นะครับ ที่สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับถึงจุดที่พ่อพงจะ ให้เครือมันโผล่ออกมาเนี่ยนะครับ120 เซนครับพ่อพงเอาไว้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ตรงจุดที่พ่อพงจะให้ เครือ หรือว่าหัวปีโผล่ออกมาเนี่ยนะครับพ่อพงก็ได้ วัดไว้แล้วนะครับก็คือ นี่ด้านความกว้างเนี่ยนะครับอันนี้7 เซนนะครับพ่อพงวัดถ้าลำต้นใหญ่เราก็เอากว้างขึ้นเป็น 8-9 เซน10 เซนตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนความสูงนี่นะครับความยาวมาสูงตรงนี้นะครับความยาวเนี่ยพ่อพงเอาไว้ที่10 เซนครับ แล้วพ่อพงก็จะทำการเจาะนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ในการทำของเราก็มีอยู่แค่นี้ครับก็คือมีมีดนะครับ แล้วก็ไม้นะครับแล้วก็แผ่นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวมาลงมือกรีด เจาะรูเลยนะครับ นี่ครับพ่อพงก็จะกรีดเอา กาบเนี่ยครับ ออก เนี่ย เอากาบกล้วยเนี่ยครับ ออก นี่ครับ นี่ครับ เจาะไปจนถึงแกนข้างในครับแกนกล้วยอะครับ แกะออกไปจนถึงแกนในเลยนะครับ หยวกกล้วยเขาเรียกว่าหยวกกล้วยนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเอาแกนมันออกแล้วนะครับ เอาแกนมาออกแล้วตรงนี้นี่เราก็ปาด เฉียงออกเพื่อว่าให้น้ำที่มันไหลลงมาเนี่ยนะครับมันมียางกล้วยอยู่นะครับปาดเฉียงเฉียงเนี่ย เพื่อให้น้ำมันไหลลงครับไม่ให้น้ำมันขัง ทีนี้เราก็เอาแผ่นพลาสติกนะครับใส่ลงไปเลย เพื่อกันไม่ให้ไอ้กล้วยนะครับ แกนกลางมันนะครับไม่ดันขึ้นไปให้มันดันโค้งออกมานะครับ นี่ใส่ไว้แบบนี้ครับ แล้วก็เอาไม้นี่จิ้มไว้เพื่อกันมันตก นี่ครับคราวนี้บางคนก็เอา ยานะครับมาพ่นฉีดกันเชื้อรามาพ่นใส่นะครับแต่ว่าพ่อพงไม่มีพ่อพงจะไม่ใส่นะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ พ่อพงทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราเอาแกนกล้วยออกแล้วก็ตรงนี้ก็ทำให้น้ำมันไหลออกครับ ยางกล้วยอะครับมันจะได้ไม่ขัง ข้างบนนี่ก็เป็นแผ่นพลาสติกนะครับก็เอาไม้กันไว้กันแผ่นพลาสติกตกลงพอ แกนกล้วยนะครับมันยาวขึ้นมามันก็จะดันพลาสติกแล้วมันก็จะโค้งออกมาด้านนอกนะครับ การ บังคับกล้วยแบบนี้นี่นะครับก็บางคนก็บอกว่าทำแล้วเครือมันก็จะเล็กนะครับมันจะลูกไม่สมบูรณ์นะครับอันนี้พ่อพงเคยลองทำแล้วนะครับบางเครือก็ใหญ่มากนะครับบางเครือก็เล็กนะครับอย่างที่ หลายๆคนพูดถึงนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เราทำนะครับขึ้นอยู่จังหวะกับที่เราทำต้นกล้วยนะครับคือถ้าเราทำจังหวะที่เหมาะสมกับการออกปลีนะครับมันก็จะได้เครือที่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าถ้าเราทำไม่ถูกจังหวะก็เครือก็อาจจะเล็กมั่งนะครับ ไม่สมบูรณ์บ้างก็แล้วแต่สถานการณ์ของคนทำนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ